สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริอยากจะมารีวิวผลิตภัณฑ์แต้มสิวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะฮิตและเป็นที่นิยมมากๆค่ะ และยูริเองนะคะ ก็เคยรีวิวในบล็อกไปแล้วด้วยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยผลิตภัณฑ์แต้มสิวโทเมอิจ้านี่นะจ๊ะก็ครั้งนี้นะคะก็อยากจะมารีวิวนะคะ ในรูปแบบคลิปนะคะวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันอีกชัดๆนะคะ ว่ามันจะสามารถช่วยสิวของยูริเนี่ยหายไปได้ขนาดไหนกันค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ปิ้ง
โดยผลิตภัณฑ์แต้มสิวของโทเมอิจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ก็คือแบบครีมและแบบเจลค่ะ ตัวแรกก็คือ TOMEI Anti-Acne Cream ครีมแต้มสิวที่มีคุณสมบัติในการรักษาสิวและบำรุงถึง เจ็ด ประการในหลอดเดียวค่ะ คือนอกจากจะช่วยรักษาสิวให้หายแล้ว ยังช่วยให้ผิวพรรณดูกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ TOMEI CLINDAI GEL เป็นเจลแต้มสิวนะคะ ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มีสิวอักเสบที่จะค่อนข้างมาก เพราะมีคุณสมบัติตัวนี้จะช่วยออกฤทธิ์และกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวอักเสบได้ดีมากเลยค่ะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะคะยูริก็ค่อนข้างเป็นสิวค่อนข้างมากนะคะ ทั้งสิวอักเสบนะคะ สิวผดเล็กๆ แล้วก็สิวอุดตันค่ะ อย่างนั้นเรามาลองใช้กันดูนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาจะช่วยรักษาสิวของยูริได้แค่ไหนค่ะ
ก็เนื่องจากสิวของรีนะคะค่อนข้างอักเสบแล้วนะคะ ก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวร่วมกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะยูริจะทาแบบเจลนะคะ บริเวณที่เป็นสิวก่อนค่ะ ใช้มือเกลี่ยนะคะ จนกระทั่งเนื้อเจลนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้แบบครีมนะคะ ทาทับอีกทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนค่ะสามวันผ่านไปนะคะ สิวที่อักเสบนะคะ เริ่มแห้งแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิวผดเม็ดเล็กๆเนี่ยก็ยังมีอยู่จ้า เจ็ดวันผ่านไปนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสิวอักเสบนะคะ หายไปค่อนข้างจะมากแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่สิวผดเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่เป็นสิวอุดตันนะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆนะ เห็นแค่นี้นะคะ ก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วค่ะ โดยยูรินะคะจะทาวันละสองครั้งนะคะ ก็คือเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็บำรุงผิวต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะต้องการจะแต่งหน้านะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยจ้ะ โดยทาเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ลงไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อรู้สึกว่ามันเซ็ตตัวแล้วก็ซึมเข้าผิวไปแล้วเนี่ย ก็สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ของโทมิอินะคะ ทั้งแบบเจลแล้วก็แบบครีมนะคะ มีความเบาบางนะคะ ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะแต่งหน้านะคะ หนาขนาดไหนนะคะ ก็จะไม่ทำให้เกิดคราบแน่นอนจ้ะ เราสามารถแต่งหน้าได้อย่างปกติไม่เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันเลิศมากจริงๆจ้า ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะ ในผลลัพธ์นะคะที่ได้นะคะยูริค่อนข้างจะประทับใจมากๆเลยอย่างแรกก็คือมันสามารถนะคะบรรเทาอาการเกิดสิวนะคะ แล้วก็ยังสามารถทำให้สิวเนี่ยยุบลงได้จริงๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นทดลองกันมานะคะ ก็เจ็ดวันเนี่ยมันก็สามารถยุบลงแล้วนะคะ แต่จริงๆเมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องมาผิวของเรานะคะ สิวเนี่ยก็จะหายไปนะคะค่อยๆยุบหายไป แต่ในส่วนของเรื่องรอยดำนะคะ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการใช้ติดต่อกันนะคะ ใครที่เป็นสิวแล้วมีรอยดำนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวครีมนะคะ ตัวนี้นะคะ แต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่ารอยดำนะคะจะจางลงนั่นเองนะคะแต่ว่าในส่วนของที่ยูริประทับใจมากๆและรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นมากกว่าเจ้าผลิตภัณฑ์แต้มสิวตัวอื่นๆนะคะก็คืออย่างแรกเลยเขาไม่มีอาการแสบผิวนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะสามารถซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่ทิ้งคราบนะคะแล้วก็แบบไม่แบบไม่เป็นขุยอะไรต่างๆทำให้ไม่เกิดปัญหาเวลาที่เราต้องมานั่งแต่งหน้าต่อเวลาที่เวลาเช้าๆอย่างเงี้ยอยากจะแต้มสิวแต่เอ๊ะเราก็จำเป็นต้องแต่งหน้าต่อใช่ไหมบางตัวนะคะผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยเวลาใช้ปุ๊บเนี่ยทาปุ๊บสามไม่สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยเพราะมันจะเป็นคราบๆนะคะตรงนั้นก็คือจำเป็นต้องหยุดการแต่งหน้าไปเลยแต่ว่าอันนี้นะคะสามารถทานะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้าต่อได้ตามปกตินะคะก็ไม่มีปัญหาสำหรับการแต่งหน้าเลยด้วยนะคะก็อยากจะแนะนำกันเนาะสำหรับใครเริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบแสบๆผิวหน่อยอะมันจะเห็นผลเหรอคะซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์แต้มสิวทั่วไปนะคะที่ใช้แล้วรู้สึกแสบเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สิวนะคะยุบลงได้เร็วขึ้นเลยนะเป็นเพราะเขาเนี่ยใช้สารเคมีบางตัวนะคะที่เกิดปฏิกิริยากับผิวนะคะให้รู้สึกแสบนั่นเองนะคะซึ่งสารเคมีพวกนั้นเนี่ยมันจะทำร้ายผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเกิดอาการไหม้นะคะหรือว่าเป็นรอยดำได้ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะอะไรที่ใช้แล้วแสบเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ใช้ผลิตภัณฑ์แต้มสิวที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนต่อผิวดีกว่าแม้ว่ามันจะเห็นระยะเวลาในการใช้นะคะค่อนข้างจะนานกว่าพวกที่แสบๆนะคะแต่ว่ามันก็อ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยเป็นรอยดำรอยไหม้จุดด่างดำอีกด้วยเนาะก็อยากจะให้แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนสำหรับผิวนะจ๊ะก็เป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถนะคะเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ตามเว็บไซต์นะคะและแฟนเพจของแบรนด์ที่ยูริขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยจ้านี่เลยตึ้งๆนะคะยังไงนะคะก็ลองไปหาซื้อนะคะเจ้าสองตัวนี้มาลองใช้ดูนะคะไม่แน่อาจจะติดใจแบบยูรินะคะจนต้องมารีวิวอีกรอบให้ทุกคนได้ดูกันก็ได้ค่ะวันนี้นะคะมีอะไรสงสัยนะคะสามารถเข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกับยูริในแฟนเพจได้เช่นเคยค่ะวันนี้ยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ